สวัสดีครับ ผมเติ้ลนะครับวุฒิชัยคำฉ่ำนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะครับ ช่องทางออนไลน์นะครับ ในส่วนของ TrueOnline by WK นะครับผมสำหรับลูกค้าที่เข้ามานะครับ เห็นที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ วิธีขั้นตอนการ add Line เพื่อส่ง location นะครับตรวจสอบพื้นที่ให้บริการง่ายๆครับ เพียงไม่กี่คลิกนะครับ จากหน้าจอครับเราก็จะเห็นตัวรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเว็บไซต์นะครับ โปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นไปเป็นมานะครับ จากด้านบนครับจะมีให้เราเห็นนะครับ จะมี สอง ปุ่มที่เป็นปุ่มสำคัญที่ลูกค้านะครับจะเลือกใช้งานนะครับ ปุ่มซ้ายสุดจะเป็นเบอร์โทรนะครับ จะเป็น ศูนย์ เก้า หก เจ็ด แปด ห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ก็เป็นเบอร์ของผมเองนะครับ ขวามือสมัครเน็ตเพื่อคลิกไลน์ครับ ส่วนใหญ่เราจะต้องคลิกตรงนี้ครับ หรือจะมีไอคอนขวามือด้านล่างครับ เราเลื่อนลงมาเห็นไหมครับ มันจะมีไอคอนขวามือ จากหน้าจอเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้เห็นนิดนึงครับเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีไอคอนอยู่ขวามือเล็กๆนะครับ มันกระพริบกระพริบอยู่ เราสามารถกดได้ครับ กดด้านขวามือล่างได้เลย หรือง่ายๆก็คือด้านบนได้เลยครับ ลูกค้าสามารถที่จะคลิกสมัครเน็ตเพื่อคลิกอ่าคลิกเลย จากนั้นนะครับ หน้าตาของอ่าลิงก์นะครับก็จะมาที่หน้า Line Official นะครับ Line Official ของเรานะครับ เป็น Line ที่ยืนยันนะครับ จากทาง Line Official เรียบร้อยแล้วก็คือ Line Corporation นะครับ ตรงหน้านี้คือเรามีโล่น้ำเงินนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยครับว่าสมัครกับเจ้าหน้าที่ที่มีตัวตน แล้วก็ยืนยันข้อมูลกับทาง Line เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เราสามารถกดแชทหรือกดเพิ่มเพื่อนนะครับ ในกรณีนี้ผมแนะนำให้กดเพิ่มเพื่อนนะครับ มันจะเด้งขึ้นหน้าจอให้เราเพิ่มเพื่อน หรือถ้าจาก พี ซี มันจะเป็น คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับ เราก็สามารถ add ได้ แคปหน้าจอหรือว่าเพิ่มเพื่อน พอเพิ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งเข้ามาที่หน้าหน้านี้ครับ จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเป็นหน้านี้ ซึ่งหน้านี้ครับก็จะมีรายละเอียดบอกครับว่าสวัสดีลูกค้านะครับ เป็นบัญชีทางการของทาง TrueOnline by WK ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับเรานะครับ แล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมามีรูปภาพของผมนะครับ ผมก็คือคนในรูปนะครับ แล้วก็จะมีเป็น card message ครับ ลูกค้าสามารถเลือกดูโปรโมชั่นคร่าวๆก่อนได้นะครับ แล้วก็รวมถึงลูกค้าสามารถที่จะกด card message ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพลิกหน้าจอดับไปก่อนแป๊บนึงนะครับ ด้านล่างครับ card message เนี่ยก็คือเราสามารถเลือกได้หมดเลย เลือกได้หมดก็คือในที่นี้คือสามารถเลือกที่จะกดอ่ากะเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ มันก็เด้งมาเป็นเว็บไซต์ กดวิธีการแชร์ location ปุ๊บ มันก็จะมีวิธีการแชร์ location นะครับ เลื่อนลงมาดูได้เลยว่าขั้นตอนทำยังไงนะครับ แต่วิธีของผมก็คือจะสอนจากหน้านี้เลย โปรโมชั่นสุดปังมีอะไรก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็รวมถึงติดต่อเวลาจะพิมพ์พิมพ์แชทหรือว่าเราจะพิมพ์กับเจ้าหน้าที่ก็กดติดต่อสอบถามขวามือหรือเราจะแชร์ location ง่ายๆครับ แค่กดตรงแป้นพิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนนะครับ จะมีเป็นในส่วนของที่ กดหนึ่งทีเพื่อจะมีเครื่องหมายบวก จะกดเครื่องหมายบวกเสร็จปุ๊บ จะมีคำว่าตำแหน่งที่ตั้งนะครับ พอหน้านี้ครับกดตำแหน่งที่ตั้งเสร็จปุ๊บ ให้เรา เห็นกลมๆซ้ายมือบนไหมครับเนี่ยครับตรงนี้ครับเป็นกลมๆซ้ายมือบน ให้เรากดสองครั้งนะครับ หมุดของเราอะครับ มันจะนิ่งอยู่กับที่นะครับ แล้วให้กดขวามือแชร์ครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการแชร์ location แบบง่ายๆครับ หลังจากที่ลูกค้าแชร์ปุ๊บเสร็จปุ๊บครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ตอบนะครับ ก็คืออาจจะเป็นผมหรือเป็นแอดมินนะครับในการตอบ เราจะตรวจสอบพื้นที่ให้บริการง่ายๆ แค่นี้เองครับ ขอบคุณครับ